เป็นเรื่องพร้อมกับ Fan United News ทางช่อง YouTube Fantasy 800 นะครับ วันนี้ประเด็นที่นำมาพูดคุยกันก็คือเรื่องราวเกมรุกครับของปีศาจแดง หลังจากที่ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับทำได้ 3 ประตู ซึ่งเป็นตอนที่ฝั่งซิตี้เนี่ยเขา ผ่อนคันเร่งถอนกำลังแล้วก็ถอดบรรดาผู้เล่นตัวจริงออกไปพักครับในช่วงครึ่งหลังก็ทำให้ยูไนเต็ดเนี่ยได้โอกาสทำเกมบุกมากขึ้นแล้วก็เข้าถึงกรอบเขตโทษของคู่แข่งได้มากนะครับ แต่ว่าถ้าพิจารณาแล้วตอน ครึ่งแรกเนี่ยสามประสานในเกมรุกเนี่ยต่อกันไม่ติดครับ มีลูกสเปะสปะไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายเจดอนซันโชปีกขวาอันโตนี จังหวะตัวต่อตัวเนี่ยผ่านคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มีจุดผิดพลาดนะครับโดยเฉพาะการที่ ดันสูงมากเกินไปไม่ยอมถอยมากระชับ อยู่ในแดนตัวเองเวลาเป็นตัวเป็นฝ่ายตั้งรับทำให้ฟูลแบ็กเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ยังจะมีพวกมิดฟิลด์ตัวรับอย่างคริสเตียน อีริกเซนหรือสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่ต้องคอยมาขัดขวางเกมของซิตี้มันทำให้พื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันค่อนข้างว่างนะครับส่วนมาคัส แรชฟอร์ด ก็ ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับมีข้อผิดพลาดแบบเข้าตากรรมการเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ เจ้าของรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกันยายนเนี่ย เจ็บมาแล้วก็เหลือสนามไปร่วมๆ1เดือนนะครับมันก็อาจจะทำให้จังหวะต่างๆมัน ไม่ ลงล็อกไม่ค่อยคลิก แต่เขาก็เคยเป็นคนที่ออกมาพูดเองว่าตำแหน่งที่เขาชอบแล้วก็ถนัดมากสุดก็คือปีกซ้ายแต่ เอริค เทน ฮาก มองว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นคนโปรดนะครับยังไงก็ต้องส่งลงสนามยิ่งไอ้ตำแหน่งหัวหอกเนี่ยมันขาดหายไปมักซิยาว เล่นๆแล้วก็เจ็บคริสเตียโน่ โรนัลโด้ ไม่อยู่ในสภาพที่เหมาะกับแท็กติกของเทนฮากดังนั้นแรชฟอร์ดซึ่งก็ทำผลงานได้ดีในช่วงที่ทีมชนะ4นัดรวดในลีก และ เทนฮากเนี่ย ชอบมาตั้งแต่รับงานเลยดังนั้นเราจึง ได้เห็นข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยอยากได้ตัวแรชฟอร์ดแล้วมันก็เงียบหายและ เทนฮากก็ ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงปฏิเสธแล้วก็ยกว่า แรชฟอร์ดนี่แหละคือ คนที่ สามารถจะพัฒนาแล้วก็ก้าวไปเป็น key man ในทีมของตนเองไปถึงอนาคตเลยนะครับก็เป็นสเปคที่เทนฮากชอบนะครับว่าจะเป็นตอนที่ pre-season เนี่ยยึด ปีกซ้ายต่อเนื่องแล้วก็มาเล่นเป็นกองหน้าในช่วงฤดูกาลที่ทีมผลงานดีแต่สภาพล่าสุดของแรชฟอร์ดเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ดูไม่มีความมั่นใจและเป็นบอลมิติเดียวนะครับไอ้ลูกที่พลาดแบบไม่น่าจะให้อภัยก็จังหวะแปะบอลง่ายๆย้อนหลังกลับไป แล้วก็ ทำให้มันน้ำหนักมันขาดอ่ะแล้วไตเร็วมาเซียต้องมาตามล้างตามเช็ดแล้วก็ต้องสังเวยใบเหลืองไปนะครับแรชฟอร์ดเนี่ยมันเป็นบอลที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันนะ บทจะดีก็ยิงประตูได้ทำแอสซิสต์ก่อกวนแนวรับคู่แข่ง แต่วันที่ ฟุบก็หายไปดื้อๆเหมือนอย่างเช่นเกมล่าสุด วิ่งน้อยนะครับปล่อยให้ ตัวเซนเตอร์แบ็กเนธานอาเก้ ของซิตี้เนี่ยขึ้นบอลได้สบายใจเฉิบนะครับก็เหมือนก็จะไม่ค่อยมุ่งมั่นเท่าไหร่แล้วถ้าเราไปดูเรื่องของ การวิ่งไล่บีบ pressing เนี่ยสถิติมันบอกว่าเจดอนซันโชกับแรชฟอร์ดรวมกันเนี่ย pressing ใส่คู่แข่ง13 ครั้งนะครับ แล้วก็อันโตนี่เนี่ยคนเดียว18 ครั้งซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนว่าบางทีเนี่ยในเกมอย่างเงี้ยเขาน่าจะ วิ่ง ช่วยทีม เล่นเกม ตั้งขบวนรับตั้งแต่แดนบนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะวิ่งบีบข้างบนหรือว่าขัดขวางไม่ให้ เซนเตอร์คู่แข่งเนี่ยเซตบอลบิวอัพได้ง่ายๆแบบนี้ครับอาเก้อากันจีเนี่ย รูปปากเลยเจอกับแรชฟอร์ดนะครับแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่เขาต้อง สม่ำเสมอแล้วก็รักษาผลงานให้ดีนี้ แม้ว่าเอริค เทน ฮากจะโปรดปรานแต่แฟนผีเริ่มจะ ไม่ค่อยโอเคกับการเล่นของแรชฟอร์ดนะครับนั่นคือประเด็นวันนี้ก่อนจากกันฝากไว้สำหรับช่อง YouTube Fantasy 800 นะครับ